เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ เรื่องเพื่อนสนิทแอบชอบแฟนของเราเป็นละครน้ำเน่า ที่เราไม่อยากเจอในชีวิตแต่เมื่อเกิดขึ้นแล้วคำถามคือ ใครผิด หลายคนอาจพุ่งเป้าไปที่เพื่อนที่ทรยศ หรือแฟนที่นอกใจ เรื่องนี้ซับซ้อนกว่านั้นมาก การที่บุคคลที่สามเข้ามาแทรกกลาง แสดงให้เห็นว่าความสัมพันธ์เดิมอาจมีรอยร้าวอยู่ก่อนแล้ว ไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารที่ไม่เข้าใจกัน ความต้องการที่ไม่ได้รับการเติมเต็ม หรือความรู้สึกห่างเหินที่เกิดขึ้น การโทษใครคนใดคนหนึ่งอาจไม่ใช่ทางออกที่ดีที่สุด เพราะมันจะนำไปสู่ความขัดแย้งและการแตกหักของความสัมพันธ์ทั้งหมด สิ่งสำคัญคือการมองย้อนกลับมาที่ตัวเองและคู่ของเราว่าเกิดอะไรขึ้น ทำไมอีกคนถึงหันไปหาคนอื่น สำหรับเพื่อนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ อาจเกิดจากความไม่ยั้งคิด ความเหงา หรือความรู้สึกสับสนในใจตัวเอง ส่วนแฟนที่ถูกมองว่านอกใจ ก็ต้องพิจารณาถึงเหตุผลของการกระทำนั้นด้วย วัยรุ่นหลายคนอาจยังไม่เข้าใจความรู้สึกของตัวเองอย่างถ่องแท้ หรืออาจขาดวุฒิภาวะในการจัดการกับความสัมพันธ์การสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ถึงความรู้สึกและความต้องการของตัวเองกับแฟนเป็นสิ่งสำคัญ หากรู้สึกว่าความสัมพันธ์ไม่ตอบโจทย์ การพูดคุยเพื่อหาทางออกร่วมกันย่อมดีกว่าการมองหาคนอื่น